เขามีลานกลางเต็นท์ด้วยครับเนี่ย อย่าไปยืนเกินเส้นที่เขาบอกนะครับไม่งั้นตกลงไปนี่ ขิดเลยนะครับ เอาละฮะสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ปั๊มปตท.อำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับวันนี้เราจะไปดูจุดชมวิวผาแดงที่อำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วนะครับก็เป็นจุดชมวิวที่อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติตาพระยานะครับวันนี้เราจะไปดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับก็ จากที่ดูใน Google Map ก็อีกประมาณ21กิโลเมตรนะครับจากนี่ไปก็อีกประมาณ10กว่านาที19นาทีนะครับก็จะถึงโอเคเดี๋ยววันนี้ เราจะไปดูจุดชมวิวผาแดงอุทยานแห่งชาติตาพระยากันครับตอนนี้อยู่ปั๊มปตท.เดี๋ยวทำธุระส่วนตัว อะไรให้เสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราไปที่นั่นกันครับเดี๋ยวเจอกันครับ ตอนนี้เราก็ถึงแล้วครับเดี๋ยวขอ แวะเข้าห้องน้ำที่จุดพักรถ แป๊บหนึ่งนะครับ เป็นจุดพักรถ บริเวณด่านก่อนที่เราจะลงเขาไปข้ามฝั่งไป จังหวัดสระแก้วนะครับนี่ โอเคเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่ง
A few moments later.
เดี๋ยว ข้างหน้าเหมือนจะมีซอยนะครับเป็นซอยเข้าไป จุดชมวิวผาแดงนะครับ น่าจะอยู่ข้างหน้าโอเคเดี๋ยวปิดกล้องก่อนครับเดี๋ยวเราเจอกันครับ เอาละเรามาถึงเรียบร้อยแล้วครับ จุดชมวิวผาแดงอุทยานแห่งชาติตาพระยานะครับ เขามีลานกลางเต็นท์ด้วยครับเนี่ย อันนี้ เป็นจุดลานกลางเต็นท์นะครับมีโซนใช้ประกอบอาหารด้วย นะครับ ก็วันนี้ ดูแล้วเหมือนจะมาคนเดียวเลยครับ ข้างบนไม่มีคนเลย วันนี้เรา วันแมนโชว์เลยครับณจุดชมวิวนี้ไม่มีใครเลยครับเดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นกันครับ นะครับ วันนี้ก็ไม่ร้อนเกินไปนะครับขนาดผมมาก็อันนี้เกือบจะเที่ยงแล้วครับ ประมาณ 4-5 โมงเช้าแล้ว นะครับข้างบนลมเย็น มาก อากาศเย็นสบาย ไม่ร้อนเกินไปนะครับ ปกติเขาต้องเดินมาฝั่งโน้นนะผมเดินผิดฝั่งหรือเปล่าวะเนี่ย อ๋อ อึ๊บ ว้าวนี่ไงครับป้าย จุดชมวิวผาแดงอุทยานแห่งชาติตาพระยา โอ้วิวดีมาก วิวสวยมากครับทุกคน อันนี้ผมต้องเข้าอีกฝั่งหนึ่ง ต้องเข้าฝั่งนี้ เขาจะมีเส้นบอกนะครับอย่าไปยืนเกินเส้นที่เขาบอกนะครับไม่งั้นตกลงไปนี่ ขิดเลยนะครับไม่ขิดก็พิการแหละผมว่า สูงมาก ครับ วิวสวยมาก ตอนนี้ลมแรงจริง นี่ อะไรนะ นี่จุดเช็คอินครับที่นี่อุทยานแห่งชาติตาพระยา ผาแดง ระวังอันตรายอย่าเข้าใกล้หน้าผานะครับ อย่าไปยืนเลยเส้น ที่เขากำหนดนะครับไม่งั้นลื่นตกไปได้นะครับ วิวดี แถมลมก็แรงด้วย โชคดีที่อากาศไม่ร้อนมากครับ วันนี้ แล้วก็ไม่มีคนเลย ต้องบอกว่า วิวดีอากาศเย็น เงียบสงบ ตรงนี้มีเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติ แต่ว่าเขาห้ามนักท่องเที่ยวเดิน ป่าโดยไม่มีเจ้าหน้าที่นะครับเนี่ยครับมีเส้นทาง นะครับ ไม่มีเจ้าหน้าที่ห้ามนักท่องเที่ยวเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเกิดเป็นลมเป็นแล้งอันตราย แต่เราไม่เข้าไปนะครับ นี่ครับเขาก็มีป้ายเตือน เดี๋ยวขอถ่ายกับป้าย สักหน่อย นี่ครับป้าย ไม่เอ่ยอึ๊บ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็คงเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ วันนี้พามาชมจุดชมวิวผาแดง อำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วนะครับ เนี่ยข้างล่างก็จะเป็นถนนที่ข้ามเขา ไป ข้ามไปจังหวัด สระแก้วนะครับเนี่ย ไกลๆนู่นเห็นถนนนะครับ โอเควันนี้เพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ